สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกระเป๋ากันนะครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้เห็นสิ่งของที่วางอยู่บนโต๊ะมากมายนะทุกคนก็เป็นของที่ ส่วนใหญ่ก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะก็เดี๋ยวผมจะลองเอาพวกนี้มาแพ็คใส่กระเป๋าให้ดูกันเลยเพราะว่าเนื่องจากผมเป็นคนที่ เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยชอบพกกระเป๋านะทุกคนก็จะต้องพก ผมเป็นคนพกของเยอะเอาตรงๆก็จะมีบางครั้งที่แบบอยากพกของน้อยๆซึ่งกระเป๋าเนี่ยผมมีเยอะมากประมาณเกือบ20 กว่าใบได้เลยตอนนี้ทุกคนเพราะว่าเรายังหากระเป๋าที่ถูกใจแบบ ถูกใจจริงๆจังๆไม่ได้เลยทุกคนคือแบบใช้ถูกใจ 4-5 วันก็เปลี่ยน 4-5 วันก็ไม่ 2-3 เดือนอะไรเงี้ยก็เริ่มเบื่อละนะอันนี้เราก็เลย พยายามหากระเป๋าที่มันรู้สึกเข้ากับไลฟ์สไตล์เราและเราใช้มันได้บ่อยมากกว่าเดิมนะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวกับกระเป๋าตัวนี้เลย นี่ตัวนี้เป็นกระเป๋า Timbuk นะทุกคนตัวเนี้ยมันมีหลายเฉดสีมากทุกคนคือถ้าทุกคนได้ไปดูที่ร้านเนี่ยมันจะมีให้เลือกเนี่ยอาจจะเป็นสีเดียวกันหรืออาจจะเป็น2สี 2สีแล้วก็อีกเปลี่ยนสีหนึ่งหรือว่าจะเป็น3สีแบบนี้เลยซึ่งพอผมเห็นเจ้าตัวเนี้ยถูกใจมากๆเลยทุกคนถูกใจกับสีมันนะฮะเป็นสีที่ค่อนข้างสวยงามนะแต่พอมองไปมองมามันก็เริ่มเหมือนลายธงชาตินะทุกคน แต่ว่าก็มันไม่ได้เป็นเหมือนลายกับประเทศใดประเทศหนึ่งนะทุกคนก็สีตัวเนี้ยสีส้มเนี้ยมันจี๊ดดีรู้สึกว่ามันใส่สะพายกับเราแล้วมันเข้าดีทุกคน ก็ กับเนื้อผ้านะทุกคนกันน้ำด้วย ถ้าเกิดเอาน้ำมาเทเนี่ยมันไม่เกาะเลยมันไม่ซึมเลยทุกคนมันไหลปรึ๊ดผ่านออกไปเลยทุกคนนะครับก็การ งานตัดเย็บของเขาเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะทุกคน มันเนียบทุกจุดเนียบทุกช่องจริงๆทุกคนผมซื้อมาเนี่ย ชอบมากเลยนะแต่ต้องบอกว่าตัวเนี้ย ราคาค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะฮะทุกคน กับกระเป๋าผ้าใบเท่านี้ ที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาในราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นไซส์ขนาดกลางทุกคน มันจะมีเล็กกลางแล้วก็ใหญ่ไปเลยนะฮะตัวนี้น่าจะขนาดกลางผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่า S หรือ M นะทุกคนก็มันก็ใส่ MacBook ได้อะใหญ่พอขนาดนั้นเลยนะฮะก็ตัวเนี้ย มันเป็นที่ผมได้รู้ข้อมูลคร่าวๆมานะทุกคนตัวนี้มันเป็นจริงๆเป็นกระเป๋าของคนขับส่งเอกสารอะไรสักอย่างของ Messenger มอไซค์อะไรประมาณนั้นน่ะเขาก็ได้มีแนวคิดอะไรมาจากตรงนั้นนะไม่รู้ว่าถูกผิดยังไงนะฮะแต่ ผมเหมือนได้ยินมานะฮะโอเค ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าทั้งใบนะทุกคนแล้วก็ตัวสาย นี่ตัวสายนี่ปรับระดับง่ายมากเลยนะทุกคนปรับไอเนี้ยก็แค่เราแค่ดึงตรงเนี้ย จึ๊บดึงมาแล้วก็ลูดปื๊ดลื่นขึ้นลื่นลงตามความชอบเราเลย รูดเสร็จก็กดจึ๊บดันตรงนี้ลงไป มันก็จะปิดล็อก ไม่เลื่อนเลย ตัวเนี้ยผมชอบแบบนี้ ผมชอบอะไรที่ปรับระดับง่ายๆ ที่ไม่ใช่แบบ ตัวคล้องที่ต้องมานั่งดึงข้อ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 อะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคน แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะมีนี่ด้วย บุนุ่มรองบ่าดีมาก อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่ชอบบางกระเป๋าก็คือพอแบกของหนักๆแล้วเส้นเล็กเนี่ยตรงเนี้ยแล้วมาพาดตรงเนี้ยทั้งวันเนี่ยยืน แบกทั้งวันหนักๆอ่ะมันจะเจ็บตรงเนี้ยมันจะเจ็บมากเลยทุกคน ถ้าเส้นใหญ่หน่อยมันก็จะ รับน้ำหนักได้ดีกว่า แต่พอมีตัวเนี้ย มีตัวซับทั้งขนาดใหญ่แล้วก็แถมเป็น บุนุ่มมาให้เนี่ย ก็ซับ ได้ดีมากขึ้น ใส่ของหนักแล้วไม่รู้สึกเจ็บ แล้วก็ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีมากเลยทุกคนตัวนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ใส่ของเยอะนะทุกคนแต่แนะนำว่าต้องซื้อไซส์ใหญ่นะ เพราะว่าถ้าไซส์เล็กเนี่ยที่ผมไปลองเนี่ย ตัวสายอ่ะมันค่อนข้างสั้น มันจะตัวนี้กระเป๋ามันจะได้ไม่ยาวเท่าไหร่ทุกคนต้องซื้อไซส์นี้มันถึงขนาดยาวนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของผมที่ผมเจอ ที่ผมใช้มาประมาณ4-5 วันนะฮะ ก็ที่ผมเจอนะข้อเสียนะก็คือสายมันชอบพลิกเองทุกคน แล้วเวลาเราพลิกเนี่ย เวลาเราจะมาใส่เงี้ย เราต้องมานั่งหมุนตรงเนี้ย ยากนิดนึงนะทุกคน มันอาจจะเป็นปัญหาของผมเองก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันชอบพลิกกลับด้านเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดช่องให้ดูข้างในกันเลยดีกว่าว่า เก็บอะไรได้มากขนาดไหนนะทุกคน อ่ะทุกคนก็ตัวกระเป๋าเขานะ มันก็จะมีตัวล็อกตรงข้างหน้านี้อยู่นะทุกคน เราก็ปลดล็อกมันมาก่อน จึ๊บ จึ๊บ มันก็ทำมาเพื่อป้องกันไม่ให้เปิดได้ง่ายๆนะทุกคนก็คือแบบเหมือนป้องกัน คนอื่นมาแอบเปิดนั่นเองก็ step ต่อมาก็คือรูดซิป ไม่ใช่รูดซิปสิ step ต่อมาก็คือดึง มันจะเป็นตีนตุ๊กแกนะฮะทุกคนตรงเนี้ยเป็นตีนตุ๊กแกเลย เวลาถ้าเกิดเราปิดอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องล็อกตัวนี้ก็ได้เวลาเราถ้าเราหยิบยังหยิบของบ่อยนะ ถ้าเราใช้เสร็จหยิบเสร็จคิดว่าไม่หยิบอะไรแล้วค่อยค่อยแปะ แตะตรงนี้เข้าไปก็ได้ แต่พอเราหยิบเราก็แค่เปิดอันนี้มา ก็สะดวกดีฮะทุกคน ก็ข้อดีของการจะเป็นไอ้แก๊กๆตรงนี้ทุกคนคือ เวลาที่ใครจะมาเปิดกระเป๋าเราเนี่ย ได้ยินแน่นอนเสียงมันดัง โอเค เปิดเข้ามาเนื้อผ้าข้างในเนี่ยทุกคน ถ้าทุกคนดูอ่ะมันจะเป็นเนื้อผ้าแบบ เหมือนเนื้อผ้าแบบพวกเสื้อกันฝนเลยอ่ะ มันก็ อนุมานได้ว่ากันน้ำนะทุกคน <laughs> ตัวนี้ ข้างหน้าตรงนี้จะมีที่เกี่ยว ของได้นะทุกคน ทุกคนสามารถเอาตัวไฟ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บที่เวลาคนขี่จักรยานเอามาติดได้แล้วก็แกว่งไว้ข้างหลังติดไว้ข้างหลังกันรถชนนะทุกคน ช่องข้างหน้าเราจะพบกับช่องเล็กๆหนึ่งช่องนะทุกคนก็คือตรงนี้ เปิดมาได้ อันนี้คือเปิดได้เลยนะ ไม่ได้มีอะไรปิดนะ ก็เก็บของได้นะทุกคน ข้างในเรามีน้ำตาเทียมอยู่ทุกคน โอเค ตรงนี้จะมีซิป เปิดซิปเข้ามา ปึ๊บ ช่องข้างในซิปนี้ก็จะมีตัวเกี่ยวกุญแจนะทุกคน ใครที่พกกุญแจบ้านกุญแจรถอะไรก็สามารถเกี่ยวเก็บได้เดี๋ยวผมเริ่มชิ้นแรกเลยกันกุญแจรถนะฮะ สมมติผมเกี่ยวตึ๊บ ไม่มีใครมาขโมยได้ละ กว่าจะขโมยได้ก็ต้องมานั่งปลดตรงนี้ ก็ใช้เวลาหน่อยนะคน เก็บไป น้ำตาเทียม เก็บเข้าไป แค่นี้พอ แล้วก็ช่องนี้ เราก็อาจจะเอา power bank MagSafe ยัดเข้าไปนะทุกคน โอเค ความพิเศษของตัวนี้คือเขามีช่องข้างๆนี้เสริมให้ด้วยทุกคน รุ่นเล็กไม่มีนะ นี่ ตรงนี้ ก็เก็บของได้อีกหนึ่งอย่างนะทุกคน ก็ น้ำตาเทียมอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะ ประมาณนี้ ปึ๊บ ข้างในคอมข้างในนะฮะทุกคน เท่าที่ดูก็จะเห็นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นช่องใหญ่ สามารถใส่ MacBook iPad ได้ MacBook เนี่ยผมลองตัว 14 นิ้วของผมเนี่ยใส่ได้เลยนะทุกคน ตรงเนี้ยมันก็จะมีช่องแยกๆแบ่งให้ เดี๋ยวเราลองมาใส่กันเลยนี่ เนี่ยทุกคน ที่ชาร์จแบตใส่เข้าไป อันนี้ ก็ใส่เข้าไป เป๋าตังใส่เข้าไป มือถือเดี๋ยวเราต้องแยกช่องดีกว่าทุกคน ซึ่งข้างในมันจะมีช่องซิปให้ด้วยนี่ ปึ๊บ เปิดเข้ามา เป็นช่องซิปให้ด้วยนะ เอามือถือใส่เข้าไปได้ 2 เครื่องเลย กล้องใส่เข้าไป power bank ใส่เข้าไปได้อีก อันนี้ใส่เข้าไป ยัดเข้าไปได้เลย แล้วก็ iPad 12 นิ้ว ไม่ใช่ iPad 10 กว่านิ้ว 10.5 มั้งทุกคน เนี่ยตัว iPad 10.5 ทุกคน เห็นปะ มันพื้นที่เหลือเยอะมากนะ เดี๋ยวผมเอา ของอีก2สิ่งให้ดู 2 นิ้วนะฮะทุกคน นี่ใส่เข้าไปได้ ยังเหลือด้วย แล้วเดี๋ยวผมเอา MacBook ให้ดู MacBook Pro ตัวนี้ 14 นิ้วนะทุกคน นี่ MacBook ใส่ไป ไม่ล้นออกมาด้วยทุกคน พอดีมาก ปิด อันนี้คือใส่ของทั้งหมดมาแล้ว ใส่ของไปกี่ทั้งหมดก็คือเนี่ย มันก็จะประมาณเนี้ย ถือว่าตุงไม่เยอะเลยนะทุกคน เนี่ย เอาบอกตามตรงว่าเมื่อกี้ผมลองยกค่อนข้างหนักนะทุกคน แล้วข้อดีของมันเนี่ย เวลาผมใช้กระเป๋าใบเนี้ยทุกคน ก็ ตรงเนี้ย ดึงเลย ถือได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมลองสวมให้ดู นี่ประมาณนี้ทุกคนก็ ด้วยความที่ใส่ของเยอะนะทุกคน และแถมเป็น MacBook ด้วยก็ขอบอกตามตรงว่าค่อนข้างหนักนะทุกคน ถ้าไม่มี MacBook เนี่ยก็สบายขึ้นเยอะ แต่หนักถามว่ามันหนักมันก็สะพายได้นะ ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บไหล่หรืออะไรเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ กระเป๋าทรงสวยมาก ใส่เป็นอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรสลิงมั้ง อย่างเงี้ยสวยดีเลยทุกคน ผมวนให้ดู ค่อนข้างสวยนะทุกคน เป็นกระเป๋าที่ถูกใจเลยทีเดียว แม้ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าแลกกับการคุณภาพตัดเย็บเนี่ย ผมว่าโอเคเลย เก็บของ นี่อะไรประมาณนี้ก็ ประมาณนี้ทุกคน โอเคสำหรับกระเป๋าใบนี้นะฮะ ใครชอบก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ห้างสรรพสินค้านะฮะ เมกะบางนา แฟชั่นไอแลนด์ เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ก็คิดว่าน่าจะมีนะทุกคนมีเกือบทุกห้างแหละเอาจริงๆ ยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างดังนะฮะ แต่ว่าหารีวิวยากนิดนึง ยี่ห้อมันคือ Timbuk2 นะฮะทุกคน คือ งานตัดเย็บ เอาเป็นว่าจุดเด่นของกระเป๋าตัวนี้พกของได้เยอะ งานตัดเย็บเนียบมาก กันน้ำได้นะฮะ ความจุได้เยอะ สุดจะใจเลยทีเดียวสำหรับโอเค สำหรับวันนี้ใครชอบก็ไปหาซื้อได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย